เฮ้ย hash rate แบบ กระโดดมาเลยนะ จาก 5,000 กว่าๆนะ กระโดดมาเป็น 6,000 ละ เฮ้ย มันจะวิ่งไป 7,000 กิโล hash แล้วนะครับ เรียบร้อย เครื่องผม hang ไปแล้ว <laughs> และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการเซตเครื่องขุดของเรานะครับ ให้ไปขุดเป็น Firo นะครับ ซึ่งจะทำใน Windows นะครับ โอเค ไปชมกันเลย ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคนผมพี่จ่ายพี่ Channel นะครับ channel นี้นะครับก็เน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้เล่นเกมเอาไว้ตัดต่อเนี่ยนะครับเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับ โอเคนะครับก็คือเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ ผมเองเนี่ยได้ทำคลิปออกมาคลิปหนึ่งนะครับ ก็คือการขุดเหรียญรักชาติเนาะรักชาติไทยฮึบๆก็คือเหรียญ FIRO นะครับ ก็คือคุณปรมินทร์นะเขาเป็นผู้ก่อตั้งนะครับเหรียญ FIRO อันนี้ขึ้นมานะครับ พอเอามาทำนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันไหมนะคือผมเองเนี่ยไปดูในวัตถุไมนะตอนเช้านะ ก็ปรากฏว่าเฮ้ยเหรียญมันแบบทำไมมาอยู่มันดีดขึ้นแบบกระฉูดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นจากช่องเราเนี่ยเอามานำเสนอวิธีการขุดเนาะ <laughs> อันนี้มโนนะไม่จริงๆไม่น่าจะใช่นะครับ มันอาจจะดีดด้วยเหตุผลอื่นๆ หรือว่าเป็นการปั่นเปิ่นอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะ แต่เอาเป็นว่านะครับเหรียญมันดีดขึ้นมานะครับ มันก็ทำให้ผมเนี่ยมี แนวคิดไม่ใช่แนวคิดดิเป็นเรื่องของ อาจจะทำให้เพื่อนๆแล้วกันเนาะหลายๆคนเนี่ยกลับมานั่งคิดใหม่แล้วเนาะว่าเฮ้ย แล้วถ้า เนี่ย Ethereum มันขุดไม่ได้จริงๆมันมีเหรียญอื่นเนี่ยที่มันแบบขุดแล้วได้ profit ดีๆเนี่ยมันก็ยังมีอีกเยอะนะประมาณนี้แหละ ซึ่ง FIRO นะมันก็ในวัตถุไมล์แล้วกันเนาะเมื่อวานเนี่ยผมลองกดเข้าไปดูเนี่ยตอนเช้าเนาะมันก็ราคาแซงไอตัว Ethereum ไปนะแต่ก็เป็นแค่ช่วงแวบๆนะ คือผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรเนาะคือตัว Ethereum เนี่ยเหมือนพอคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันได้น้อยน้อยแบบน้อยมากอะว่าแบบขุดเหรียญออกมาขุดไม่ออกค่า diff ค่อนข้างขึ้นเยอะแล้วกันนะครับ คืออาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนๆหันมาขุดกันเยอะขึ้น หรืออาจจะเป็นปัจจัยจากตัว เครื่อง ASIC รุ่นใหม่หรือเปล่าที่เขาแบบบอกว่าจะออกวางขายเนาะเขาก็ผลิตเสร็จเขาลองเอามาขุดดูอะไรเงี้ยนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันเป็นแนวโน้มว่า Ethereum มันขุดไม่ได้จริงๆนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ใช้เป็นค่ายเขียวอยู่นะครับ ก็มีเหรียญ FIRO เนี่ยเป็นที่รองรับแล้วนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะ Conflux ก็เหรียญหนึ่งเนาะ FIRO ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งแล้วก็ RVN หรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีในตอนที่ Ethereum มันขุดได้น้อยจริงๆแล้วประมาณนี้แหละ แต่ตอนนี้นะกลับมาเนี่ยตอนนี้แล้วกันนะปัจจุบันตอนอัดคลิปเนี่ย วันนี้เนี่ยวันหยุดแห่งชาติเนาะวันที่6เมษายนนะก็ มันก็กลายเป็น Ethereum นะเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมแล้วนะครับเนี่ยนะดูในหน้าจอเนี่ย What to Mine ก็แจ้งแล้วกันเนาะว่า ผมขอติ๊กเป็น พวกอัลกอไม่ใช่การ์ดที่ขุด Firo ได้ดีนะพวกตระกูลซีรีส์2นะ พูดยังกับ BM เลยอันนี้ <laughs> อ่ะเนี่ยนะ นี่เห็นปะเฮ้ยมันมีเหรียญอื่นอีกนะเว้ย คุกคารูนะเฮ้ยไม่ใช่คุกคาทูด้วยนะคุกคูไซเคิลไอ้พวกคุกคุกคักคักเนี่ยตระกูลพวกนี้นะผมเห็นตั้งแต่ ตั้งนานแล้วแหละนะมันก็ ไอตัวซีรีส์20เนี่ยมันขุดได้ดีนะครับน่าจะใช้คอค่อนข้างเยอะนะครับพวกนี้นะเดี๋ยวไว้วันหลังนะผมจะมาทำให้ดูแล้วกันนะไอ้พวกเหรียญพวกอย่างเงี้ยนะครับมาแบบขุดตรงนะ เนี่ยนะเนี่ย nicehash ก็บอกเอ้ย nicehash อยู่ล่างๆแล้วเนาะเนี่ยนะ Ethereum ก็พุ่งขึ้นมาแล้วนะครับแซงไปไอ้จ่องหนึ่งนะ นิดนึงนิดนึงนะ Conflux เนี่ยเห็นปะ แซงไปหน่อยนึงอ่ะ Firo Firo นี่แซงไป 0.5 ดอลลาร์เนาะ ก็ตีว่า15 บาทนะครับ10 บาท15 บาทช่วงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็น ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ คืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขา What to Mine เนี่ยเขาก็น่าจะใช้ การดึงราคาจาก Exchange มาคำนวณนะครับซึ่ง ราคาตอนนี้เนี่ยก็ลองดูดิมันย่อลงมาแบบ ไม่ได้ย่อหรอมั้ง ทุบลงมาแล้วกันเนาะเนี่ยนะ ก็คือช่วงที่มันพุ่งขึ้นสูงๆเนี่ยน่าจะเป็นช่วง ที่มัน14ดีดไป14เหรียญเนาะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปเป็น time frame 15นะครับเนี่ยนะ พุ่งเป็นยอดเจดีย์ขึ้นมาเลยนะฟิวแล้วก็ล่วงมาแฟ้วอย่างนี้เลยนะช่วงนี้นะถ้าเราเข้าไปดูเนี่ย นะ มันช่วงบ่ายเราปะเนี่ย นะพุ่งกระฉูดนะ นะมันก็อาจจะทำให้ What to Mine เนี่ยมันคำนวณออกมาเนาะว่าเอ้ยมันเร็วเอ้ยมันได้เยอะประมาณนี้แหละนะอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งของ Firo ที่แซง Ethereum นะครับ เดี๋ยว ผมมาลองดูใน Trading View ให้นะครับเนี่ยนะก็คือที่ผมเคยตีกราฟไปทางเทคนิคอลแล้วกันเนาะ เนี่ยมันก็เบรกเนี่ยนะมันดีดมาเป้าเนี่ยทดสอบเป้าแรกที่ผมวางนะเป้าอันนี้เนี่ยผม ตีเล่นๆขึ้นมานะอย่าไปเชื่ออะไรผมเยอะนะครับอันนี้เป็นสไตล์ผมเองนะ เนี่ย 10.5 นะแล้วก็ดีดขึ้นไปนี่14มันก็เลยน่าจะไปชนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็ร่วงลงมาตูม นะก็ทุบค่อนข้างแรงเลยนะแฟ้วลงมาแต่ก็ทรงก็ยังดูดีอยู่นะครับก็ผมก็กล่าวว่าเหรียญนี้นะผมอุ้ย ไปโดนอะไรมันวะเนี่ย ผมกล่าวว่าจะขุดเนี่ยเก็บไว้แล้วก็นู่นอ่ะไปขายตอนมันขึ้นไปที่ดวงจันทร์แล้วนะ <laughs> ประมาณสัก 18 ถึง 20 นะเนี่ยนะ อันนี้คือเป้าของเรานะ ของเรานะ เราคือข้าไม่ใช่เจ้านะ ก็ลองดูกันนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะ ผมแค่มาแชร์ไอเดียว่า คือเราจะขุดอะไรขึ้นมาสักเหรียญหนึ่งเนี่ย ก็ต้องมาหาข้อมูลนู่นนี่นะ ดีลูกคิดก่อน ไม่ใช่แบบขุดไปเพอเจอร์นะ แต่ถ้าเราจะ ไม่เอาแบบเพอเจอร์ก็ไปขุด Ethereum นั่นแหละนะ ขุดไปเรื่อยๆนะ Ethereum มันก็ทรงมันก็ดีอยู่นะ ในความรู้สึกผมนะ วันนี้มาแบบออกแนววิเคราะห์เหรียญเลยนะเนี่ย ไม่ได้ชี้นำนะครับ อันนี้นะ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าทรงก็ดูดีนะเนี่ย แต่ว่า มันก็จะมีความงุงิแล้วกันนะ เล็กๆนะ ถ้าเกิดมันไม่ผ่านอันเดิมนี่ ไฮเดิมนี่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะ ไอ้ป้ายนี่ป้ายอะไรวะเนี่ยทำไมมันมาบังเราเนี่ย อ่ะ เนี่ยนะ 2146 นะครับ ผมก็เลยวางไว้ alert ไว้ที่ 2160 นะครับ ถ้าเกิดมันทะลุตรงนี้ขึ้นไปปิ้วนะ ก็น่าจะ ตามแล้วก็เหาะกันไปด้วยกันนะ ไม่รู้จะเหาะไปถึงไหนนะ ดูมันก็เขียวๆตลอดเวลานะเนี่ย Ethereum นะ คือทรงมันก็มาดีนะครับ เนี่ยนะ time frame day นี่มันมีการย่อแบบ เฮ้ย ดูสวยอะ่ะ ตึงๆนะ ตอนแรกนึกว่าทรงแย่ละ มันก็มาเคลียร์สัญญาณมันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ เป็น bullish ไปเรื่อยๆนะ สาธุ โอเคนะ ทุกคน โอเค มาเข้าเรื่องกันนะครับ วันนี้นะ ก็คือเพื่อนๆนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งนะ เขาบอกว่า เอ้ยทำใน Hive อ่ะ มาสอนทำใน Windows บ้างเด้ประมาณนี้แหละนะครับ ตัว ที่ผมทำขุด Firo นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำวิธีการคีย์คำสั่งแล้วกันนะครับ ในตัว Windows ประมาณนี้นะ ก็คือคลิปที่แล้วนะ ผมก็ทำเรื่องของว่าวิธี การที่เราคือคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้พูดเรื่องของการขุดนะครับ ว่า เอ๊ะ ผมจะย้ายกลับมา Windows ดีไหมนะครับ พอมี Firo ขึ้นมาเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ตูอยู่ HiveOS เหมือนเดิมดีกว่า เพราะว่ามัน control ง่ายเนาะ เนี่ย วันเมื่อวานอยากจะขุด Firo สัก 20 เครื่องสมมตินะ มีสัก100เครื่องเงี้ย เฮ้ย เอาไปขุด Firo สัก 20 เครื่องแล้วกันตุ๊ด ก็เราก็เซตไปขุด Firo ไปเลย <coughs> พอ Ethereum ราคาดีอ่ะกลับมาขุด Ethereum อันเนี้ยนะ ก็อยู่ใน Hive ไปก่อนแล้วกันนะ มันง่ายกว่าเยอะนะ มานั่งคีย์ทีละเครื่องใน Windows นี่ก็เหนื่อยนะครับ จริงๆจริงๆผมเคยคีย์คำสั่งไว้แล้วนะครับ วิธีการ เรียกว่า ไปเหมือนไปดูดคำสั่งแล้วกันเนาะมาเหมือนเราคีย์ไว้ที่หนึ่งนะครับทำคล้ายๆ Hive นี่แหละนะใน Windows แต่ว่า ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะผมเลิกล้มโครงการนี้ไป <laughs> พอมาเจอ Hive นี่คือ ที่เราทำมาทั้งหมดอะมีคนทำไว้แล้วนะเป็น Linux แล้วก็เลยมาลองใช้ประมาณนี้แหละนะก็ติด Linux ไปแล้วตอนนี้นะ จะมีแค่รุ่นซีรีส์20นะครับซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยก็อยากจะเอามาขุดไอตัวEthereum แล้วกันเนาะแต่พอราคามันไม่ค่อยจะดีแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ผมเลยว่าไอซีรีส์20ที่ผมมีเนี่ยก็เดี๋ยวโยกไปขุด Firo นี่แหละนะแช่ยาวไปเลยนะแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันประมาณนี้เนาะโอเค อ่ะก็ยังอยู่ HiveOS เหมือนเดิมแล้วกันนะแต่วันนี้ก็จะมาทำใน Windows อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมก็ขอเข้าไปในเครื่องของผมนะครับนะ รีโมทเข้าไปเลยนะครับ โปรแกรมรีโมทเนี่ยก็จริงมีหลายโปรแกรมนะครับ ก็ใช้กันตามสะดวกนะครับเมื่อก่อนผมก็ใช้เป็น Team Viewer นะครับเดี๋ยว ผมจะมารีวิวแล้วกันนะครับตัวโปรแกรม ที่เคยใช้มานะครับว่ามันมีโปรแกรมอะไรบ้างแล้วก็ อันไหนใช้ดีไม่ดียังไงนะครับ อ่ะมาแล้วอันนี้นะก็คือเครื่องคอมที่บ้านนี่แหละนะครับแต่ว่าด้วยความที่เดี๋ยวนี้ อัดหน้าจอด้วย OBS นะครับมันก็คือผมไม่อยากจะไปยุ่งกับอีกเครื่องนั้นละก็เลย มาทำเครื่องเดียวไปเลยนะครับอ่ะมาเลย อันนี้นะครับเป็นรุ่น 3090 นะครับทีนี้วิธีการคีย์คำสั่งแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเราโหลดตัวโปรแกรม T-Rex Miner มานะครับถ้าใครโหลดไม่เป็นนะครับก็ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับโหลดมาได้เลยนะครับทีนี้เราก็ extract ไฟล์ออกมานะครับ มันก็จะมีเป็นโฟลเดอร์อันนี้นะครับถ้าเอาเน้นง่ายนะครับเลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมาเลยนะเนี่ยมันมีอยู่แล้วเนี่ยไม่เห็นต้องไปหาอะไรมากมายเลยนะเนี่ย xzc นะครับนี่มีทั้ง Woolly Pully Mint Pon เมื่อวานมีพี่คนหนึ่งมาเมนนะครับว่า Mint Pon นี้ก็จัดว่าดีนะครับ ผมนี่ไม่ได้ลองอะไรแปลกๆใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลอง zcoin Mint Pon แล้วกันนะครับ เอ๊ะมัน copy คนละเครื่องกันได้ไหมเนี่ยเรามาเปิดในนี้แล้วกัน Mint Pon xzc เฮ้ยมีคน search ด้วย Firo มาแล้ว ไหนดูดิ ทำไมดูเงียบเหงาอ๋อไม่เงียบเลยเนี่ย hash rate hash รวมอยู่ที่29 กิกเลยนะครับ คนขุดเท่าไหร่เนี่ย worker ก็ไม่ได้เยอะนะครับ บล็อกอาจจะออกไม่ได้เยอะมากแต่ว่าออกเรื่อยๆนะแต่ว่าก็ ดูดีนะอันนี้นะ Mint Pon ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับแต่ผมก็ Two Miner เหมือนเดิมแล้ว <laughs> เนี่ยนะ Two Miner นะครับเราก็เข้าไปแค่กด edit นะครับแล้วก็เอาเลขกระเป๋ามาใส่แค่นั้นเองนะเนี่ยจบเลย เดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกันนะครับ เนี่ยนะครับ มาเดี๋ยวผมบอกให้ฟังนะ ก็คืออันนี้นะครับ ตัว ที่เราจะต้องคีย์เข้าไปนะครับ เป็นชุดคำสั่งก็คือ1เลยชื่อโปรแกรมนะครับ ก็คือ T-Rex นะครับอัลกอริทึมเป็น MTP อันนี้ก็คือเป็น pool นะครับ ก็คือ stratum ตื้อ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 ถ้าเกิดใครอยากจะให้มันเป็น ของฝั่งที่เป็น เอเชียนะครับ เราก็เข้าไปในเว็บมันนะครับ ผมขอเข้าจากในนี้เลยแล้วกันครับ xzc นะครับ xzc to miner อันนี้นะครับ ดีที่สุด firo นี่ โอเค ทีนี้นะครับก็ เข้ามาในนี้ แล้วก็ มา copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะ ใช้งานสำหรับ GPU เนี่ย ถ้าเป็นพอร์ต 8008 อันนี้เนี่ยนะผมขึ้นไว้ตรงกลางเลย มันก็จะใช้สำหรับ nicehash มาขุดนะครับ เอาเป็นว่าเราก็ copy ตรงนี้ก็ได้นะ นี่นะ ปิ้ง copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในชุดคำสั่งเรานะครับ อ่ะ เนี่ยนะครับ stratum blah blah อันนี้นะครับ ฟึบก็เปลี่ยนนะครับ paste ถูกไหมวะ อ่ะถูกแล้วนะครับ จริงๆก็คือใส่คำว่าเอเชียขีดลบอันนี้นะครับ เข้าไปแทนนะครับ โอเค พอร์ตเป็น 8181 นะครับ ทีนี้ก็กด save ไปได้เลยนะ ไฟล์ save อ่ะทีนี้นะครับ save เรียบร้อยนะครับ ก็มาเปิด โปรแกรมขุดกันเลยนะ run เลยปิ้ว ตัว overclock อันนี้นะครับ เดี๋ยวเปิด MSI Afterburner ขึ้นมาก่อนครับ ปิ้ง ผมยังล็อกไฟทำอะไรเหมือน Ethereum ปกตินะครับผม ก็เดี๋ยวดันพัดลมหน่อยนะ เสียงอาจจะอื้อๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆ นี่นะ ทีนี้นะครับ คุณ firo เนี่ย เอาเป็นว่ามันขุดได้แล้วแหละเนี่ย hash ก็วิ่งมาแล้วนะครับ เฮ้ยทำไมมันน้อยวะ <laughs> นี่นะเพื่อนๆดูนะครับ จริงๆตัว T-Rex Miner นะครับเขาก็จูนไอตัว intensity มาให้อัตโนมัติแล้วนะครับ ถ้าเกิดไอคลิปก่อนเนี่ยผมบอกว่าให้ไปปรับ ไอตัวนี้ด้วยนะ ซึ่งเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันจูนมาประมาณนี้แล้วเนี่ย จริงๆมันก็นิ่งประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้โลภมากเหมือนผมแล้วกันเนาะก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมันก็ได้นะครับ เนี่ยนะ มันก็จูนมาแบบที่โอเคโอเคสำหรับการ์ดรุ่นนี้แล้วประมาณนี้แหละนะครับ มาดูกัน ทำไมเป็นกิโล hash วะเนี่ย ดูแล้วก็งงๆนะ ก็คือวิ่งอยู่ 5.5 นะครับ เนี่ยนะ 5.5 m hash นะครับ อ่ะ พอขุดได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเช็คใน pool นะครับ เนี่ยนะ pool ที่ดีที่สุดของเขานะครับ ก็ทำการ copy นะ copy กระเป๋า ฮึบ copy นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะ ที่อยู่ของนักขุด กดวาง ติ้ง ลองดูซิ มาแล้วจ้า สถิตินักขุดแน่ เอามีเครื่องหนึ่งของผมดับไปนะเนี่ย ไม่เป็นไร นี่นักขุดของเรานะครับ ก็มี 2 ปฏิบัติงาน 1 เลยก็คือ K3 นะครับ คุณ K3 ของผมกับ 2 เลยก็คือ PC Home K3 นี่คือเป็นซีรีส์ 20 กับ 3060 นะครับ 2060 กับ 3060 ครับ ทำงานอย่างหนักเลยนะ เยี่ยมมาก เอาแล้วมันให้ดูแค่นี้เหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ รางวัลอ๋อ นี่ไง มีคำนวณให้ เรามีรางวัลให้คุณโอ้ตีเป็นเงินบาทให้เลย ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับ แต่ว่าก็เพื่ออนาคตนะครับ ผมเองเนี่ยก็เอามาขุดแช่ไว้เลยนะ นี่นะ กราฟ hash rate ผมนะครับ ก็ค่อยๆร่วงลงนะ <laughs> ประมาณนี้นะ อันนี้ก็แรงก็เข้าในตัว pool เรียบร้อยนะครับผมทีนี้มาปรับจูนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอแอบเปิด What to Mine นะครับ เหมือนเดิมนะ ก็ขอ overclock ให้มันแบบเทพกว่านิดนึงอะสบายใจเลยนะ นี่นะครับ MTP นะ มันต้องได้ 6.4 นะครับ อยู่ที่ 310 วัตต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ใส่ thermal pad อันใหม่นะครับ มันก็อาจจะวิ่งไม่น่าจะถึงนี้นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ เดี๋ยวผมจะลอง overclock ดูนะครับ ถ้าเกิดมันได้ดีเนี่ย ก็จะหันมาขุดอย่างอื่นแล้วนะครับ 11โอ้แต่ Ethereum นะครับ ยังไงมันก็เป็นเจ้าพ่ออยู่นะครับ ถ้าอย่างดูในข้อมูลตอนนี้เนี่ย คือราคาเนี่ยมันต่างกว่าอย่างอื่นเยอะอยู่นะครับ ก็ขุด Ethereum เนี่ยน่าจะเป็น choice ที่ดีอยู่นะครับ อ่ะ กลับมาไหน ดูซิเขา overclock ไง MTP นะครับ MTP อันนี้นะเขาเอาเมาส์ไปชี้ตรงตัวการ์ดของเรานะครับ เขาก็จะบอกนะว่า setting ที่เขาวางไว้เนี่ยเขา overclock อย่างยังไงนะครับ using บวก 100 แล้วก็บวก 0 อ๋อ ถ้าเกิดเป็น algo อื่นเนี่ยเขาไม่ได้บวก mem เพิ่มเลยนะครับ เขาบวกแค่ตัว core นะครับ บวกแค่ 100 แล้วก็ power เนี่ยเขาลดลงเหลือประมาณ 90 ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น eth เนี่ยเขาก็จะลบ core 100 แล้วก็บวก mem ไป 500 ประมาณนี้นะ นี่คือที่ What to Mine เขาทำมานะครับ เขาทำให้วิ่งอยู่ 6.4 นะ เราก็ต้องอย่าน้อยหน้าเขานะ กลับมาที่ PC Home ตอนนี้นะวิ่งแค่ 5.6 นะครับ แต่ดูแล้ว hash rate มันก็ค่อยๆขึ้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะครับ มันอาจจะเป็น คล้ายๆว่า ตัว โปรแกรมมันกำลัง optimize อยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยว เราก็มาปรับกันเลยดีกว่า มา ตัว curve นี่ผมขอปิดทิ้งไปก่อนนะครับ เอาตัว L นะ ปิดก็คือเปิด Ctrl F ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดตัว L ทีหนึ่งนะครับ เส้นมันก็จะหายไปแล้วนะครับ กดปิดหน้านี้ กดติ๊กถูกปิ้ง มันก็จะไม่ curve ด้วยแล้วนะ นี่นะ เราก็มาเลื่อนคอนะครับ คอนี่เอาเป็นสักบวกสัก 150 ไปก่อนนะ mem ผมเอาประมาณ 1,200 นี่แหละนะ ลองดูสิ พัดลมเพิ่มหน่อย เดี๋ยว heat นะ ร้อนไปเนี่ยร้อนอยู่นะ เฮ้ย hash rate แบบ กระโดดมาเลยนะ ลองดูดิ เนี่ย จาก 5,000 กว่าๆนะ กระโดดมาเป็น 6,000 ละ อันนี้หน่วยเป็นกิโล hash นะครับ เอาพันไปหารเนาะ หรือไม่ก็ใส่จุดไปหลังเลขตัวแรกนะ ก็คือเลื่อนจุดมา 3 ตำแหน่งนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กินไฟอยู่ 320 วัตต์กันเลยนะครับ เอาเป็นว่า ลดอันนี้ดูเลย ลดเมมนะ <laughs> ทำไม คือผมว่านะ เมมมันอาจจะไม่ร้อนแล้วก็ได้นะ มันอาจจะไม่ได้ใช้เมมเลยก็ได้นะ เพราะว่าสามารถดันไฟขึ้นได้เยอะอยู่นะเนี่ย ก็เจ๋งอยู่นะ 6.8 แล้วอะเฮ้ย นี่มันโหดร้ายเลยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่าสนใจอันนี้นะ ซีรีส์3090 ของผม คอเฮ้ย เมมเอาเป็น0ไปเลยนะ คอนี่ ไหวไหมเนี่ย บวกไป200แล้วกันนะ ไหวเหอะลูก ถ้าไม่ไหวมันก็ดับนะครับ เอาเป็นว่าลองดูก่อนนะ ดูมีความแบบ <laughs> overload จังหวะนี้ถ้าใครเบื่อๆนะครับ ก็ข้ามทิ้งไปได้เลยนะครับ ผมกำลัง test ให้ดูนะครับว่า overclock ประมาณยังไงอะไรเงี้ยนะ เฮ้ย มันจะวิ่งไป 7,000 กิโลแฮร์ตแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูนะ นี่แหละเอาเมมติดลบไปเลย คือมันทำได้แค่บางการ์ดนะ เพื่อนๆ อย่ามาแบบเพ้อเจ้อตามผมนะ บางการ์ดมันทำไม่ได้ ก็ setting แต่ละใบเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ นั่นขึ้นไป7แล้วครับผม แต่ก็กินไฟไป320นะครับ ดันขึ้นมาอีกนะ 250 เปี้ยง แฮง แฮงไหมไม่แฮงด้วยก็M hash เนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ reject ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ ก็ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆดันไป อันนี้ก็คือข้อได้เปรียบนะครับของการ์ดรุ่นใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็ความคุ้มค่าต่อราคาตอนนี้มันก็ แล้วแต่มุมมองแต่ละคนเลยนะครับบางคนที่บอกว่าไอ้การ์ดมันแพงแล้วอย่าซื้อเลยอะไรเงี้ยนะคือถ้าจะขุดเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีการ์ดนึกออกปะ มันก็เหมือนเหรียญแหละเนาะ ถ้าเกิดเฮ้ยมันขึ้นไปสูงเกินแล้ว ถ้าเป็น trader นะสูงเกินแล้ว เดี๋ยวรอ มันร่วงลงมาก่อนค่อยซื้ออย่างเงี้ย ตอนนี้มันก็ไปโลกพระจันทร์กันไปหมดแล้วอะ ถ้าเราไม่มีของเลยสักอันหนึ่งเนี่ย มันก็ยังไม่มีอยู่เรื่อยๆแล้วแหละ โหเฮ้ยอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับ ผมมองว่านะครับก็เป็นการลดจุดอ่อนนะครับ เอาก่อนนี้เนี่ยจุดอ่อนเรื่องของเมมร้อนอะไรเงี้ยนะก็ไม่มีแล้วนะครับ เพราะไม่ได้ใช้เมมเลยเนี่ย ไฟเนี่ยดันไปแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ M hash ของผมเนี่ยอยู่ที่ 7.24 แล้วนะครับ เรียบร้อย เครื่องผมแฮงไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอมัน reboot ขึ้นมาใหม่นะ <laughs> สงสัยจะไปไม่ถึงนะ ไปไม่ถึง ตัว core นะผมอาจจะ OC เยอะไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะ เอาใหม่ แต่ได้ hash คร่าวๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาเป็น 7 นิดๆนะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ สมมตินะ 7 เนี่ย เอาตีง่ายๆเลยนะครับ มันก็เพิ่มขึ้นมา 10% เลยนะครับ จากตัว MTP เดิมนะ ผมคีย์เป็น 7.1 พอไม่ต้องบีบเค้นกันเยอะ กินไฟ 320 calculate ไปเลย ดูว่าจะชนะ Ethereum หรือเปล่านะ ก็ยังแพ้อยู่นะ แต่รายได้ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ จะชนะเจ้าพ่อนี่คงจะต้อง แรงขุดสัก 14 นะ ไหนกดดูดิ <laughs> นู่นถึงจะชนะเนาะ ไม่เป็นไร โอเค PC Home กลับมาแล้วนะครับ เสียงพัดลมทำงานแล้ว ถ้าของใครแฮงนะครับ ก็ มีวิธี bypass นะครับ ผมทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ทีนี้ย้อนกลับมา ตัว xzc นะครับ โอเค อยู่ข้างบนนะครับ กดเปิดใหม่นะครับ ต้องลองนะครับ ต้องลอง เพื่อนๆคนไหนมีการ์ดอยู่รุ่นไหนนะครับ ก็เอามาลองขุดกันได้เลยนะครับ อันนี้นะ มันก็ เป็นเหรียญทางเลือกนะ ที่ผมมองว่า ไม่น่าจะเหรียญกากแล้วแหละนะ น่าจะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้นะครับ โอเคเนี่ยนะครับ ก็ overclock ไปเป็นไฟเนี่ยเต็ม100นะครับ แล้วก็ตัว core clock เนี่ยอยู่ที่ 200 mem เนี่ยผมให้ติดลบไปเลยนะ ไม่ได้มีผลอะไรเรื่องของการขุดอยู่แล้วนะครับ หรือว่ามีวะเนี่ย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น0ก่อนนะ อ่ะ แต่ว่า M hash แค่ปัจจุบันวันนี้เนี่ย <laughs> ก็ยังเยอะเลยนะ เนี่ยได้ 7,200 นะครับ ก็คือ 7.2 M hash เลยนะครับ ก็ถือว่าแรงพอตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัว Hardware Monitor นะครับ ว่า มันเมมมันเป็นยังไงร้อนไหมอะไรเงี้ยนะครับ run sensor หน่อย โอเค ดูนะ เครื่องดูอืดๆ GPU อันนี้นะ junk temp นะครับ อยู่ที่ 80 องศา ใช่ปะวะ ใช่เนี่ยนะ junk temp นะครับ อยู่ที่ 80 ก็คือไม่ได้ใช้เมมสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะ เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆ แนวทางการ overclock แล้วกันนะครับ ก็คือ ให้ทำการเพิ่ม core นะครับ แล้วก็เมมเนี่ยลบให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ที่การ์ดมันทนไหวนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็น่าจะได้ hash rate ที่แบบดีที่สุดนะ ซึ่งเอาเป็นว่าของตัว 3090 นะครับ hash rate ที่ได้นะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยอยู่ที่ 7.2 แล้วกันนะครับ กินไฟ 120 วัตต์ เอ้ย 320 วัตต์นะครับ กด calculate กันไปเนี่ยณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็รายได้อยู่ประมาณ 180 บาทต่อวันนะครับ ก็คือ 210 หักค่าไฟไป 30 นะ ประมาณนี้นะครับ 30 กว่าบาท ก็อยู่ที่ 6.4 ดอลลาร์นะครับ 31 โอเค ก็ประมาณ 200 นะครับ ใกล้เคียงนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเหรียญมันดีดขึ้นมา เราก็จะได้กำไรเยอะนิดหนึ่ง โอเคเนาะ คือเหรียญพวกนี้มันดีดทีมันดีดโหดใช่ปะล่ะนะ มันก็มีโอกาสที่จะ คืนทุนเร็วขึ้นประมาณนี้นะ กระซิบกันเบาๆเรื่องนี้นะ เรื่องของความคิดเห็น ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ท้ายคลิปนี้นะครับ ผมขอสรุปให้ฟังนะครับว่า FIRO นะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่จัดว่าดีนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาทำคลิปเนี่ยเพื่อบอกวิธีการ เซตเครื่องขุดในระบบของ Windows นะครับ แล้วก็แนวทางเรื่องของการ Overclock นะครับว่า Setting ในการ Overclock เนี่ยควรจะต้องเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าใครมาดูตอนท้ายเลยเนี่ยก็คลิกย้อนกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำเป็นตัว สารบัญเนาะให้คลิกง่ายๆนิดนึงนะครับ ว่าท่อนนี้ผมพูดเรื่องนี้ ท่อนนี้ผมพูดเรื่องอะไรนะครับ ซึ่งเอาเป็นว่า ถ้าใคร มีการ์ดอยู่นะครับ แล้วก็เป็น memory ที่แบบว่า ขุดไม่ดีในฝั่งที่เป็น Ethereum อะไรเงี้ยนะครับ ก็เอามาขุดเหรียญพวกนี้เนี่ยเก็บไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ ซึ่ง ผมมองว่าอนาคตน่าจะไปได้ไกล อันนี้เป็นมุมมองของผมนะ ไม่ได้เชิญชวนให้เพื่อนๆนะครับ มาขุดเหรียญนี้กันนะครับ คือไปขุดเหรียญอื่นนะดีแล้วนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยเก็บเหรียญนี้อยู่นะ ก็ อย่ามาแย่งขุดนะ เหมือนเดิมนะ ใน RVN ถ้าใครเคยดู ผมก็ขุดเหรียญนั้นไว้อยู่ ก็อย่ามาแย่งนะ แย่งไปเหรียญเหลือน้อยเหลือเกิน วันหนึ่งขุดได้น้อยนะเดี๋ยวนี้ ก็อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกอีกอันหนึ่งนะครับ ในการ ทำกำไรเป็น double นะกรณีที่เหรียญมันดีดขึ้นนะครับ โอเคเนาะ ก็หมดแล้วนะคลิปนี้ ถ้าเกิดใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็สนใจเครื่องคอมนะครับ ก็ทักมาหา PT Computer ซึ่งก็จะไม่ค่อยตอบเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครโชคดีแล้วกันเนาะ <laughs> เป็นผู้โชคดี ก็ผมก็จะไปตอบนะครับ จริงๆก็คือทยอยนั่นแหละนะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะช้าบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ ถ้ารอไม่ไหวก็ ไว้ค่อยคุยกันก็ได้อย่างเงี้ยนะ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม